สวัสดีครับพบกับผมหมอหยุ่นนะครับในการอ่านไพ่ยิปซีพยากรณ์ดวงนะครับคลิปนี้ก็เป็นการพยากรณ์ดวงของผู้ที่เกิดวันอังคารนะครับดวงประจำเดือนสิงหาคมนี้นะครับในเรื่องการงานการเงินและก็ความรักโดยพอประมาณนะครับซึ่งงานจากการเปิดไพ่ยิปซี3สำรับนะครับเป็นดวงกว้างๆนะครับไม่ได้เฉพาะเจาะจงเป็นดวงส่วนตัวนะครับคำพยากรณ์ที่อ่านออกมานั้นก็มีทั้งตรงบ้างไม่ตรงบ้างนะครับหรือบางทีก็ไม่ได้ตรงทั้งหมดเลยกับผู้ที่เป็นชาววันอังคารที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับก็ขอให้ทุกท่านโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะครับขอให้พิจารณารับเอาแต่พลังงานบวกพลังงานดีๆนะครับเพื่อเป็นพลังเป็นกำลังใจให้กับท่านในแต่ละวันนะครับ ทุกคำพยากรณ์ที่ดีๆนั้นหมอยนก็ได้ตั้งจิตอธิษฐานนะครับให้สิ่งที่ดีๆทั้งหลายเหล่านั้นจงบังเกิดขึ้นจริงกับ ผู้ที่เป็นชาววันอังคารนะครับอะไรที่ไม่ดีก็ปล่อยทิ้งไว้ในคลิปนี้นะครับอะไรผิดพลาดมาก็ขออภัยมาณโอกาสนี้ด้วยขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการสนับสนุนนะครับ ก็มาดูกันนะครับผู้ที่เกิดวันอังคารนะครับกับการเปิดไพ่สำรับแรกนะครับในเรื่องของการงานธุรกิจของท่านนะครับที่จะส่งผลถึงผลประโยชน์ผลรายได้รายรับทางการเงินนะครับว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดาจะสื่อพลังความหมายผ่านมาทางไพ่ยิปซีให้พอได้อ่านออกมาได้รู้แนวทางใน ลักษณะใดบ้างนะครับที่ ในเรื่องการงานธุรกิจที่จะส่งผลประโยชน์ผลรายรับรายได้เข้ามาให้กับชาววันอังคารไพ่พยายามจะดีดออกมานะครับก็มี2เหรียญนะครับการรักษาสมดุลสู่ความคล่องตัวในทิศทางที่ดีนะครับที่ทำให้การงานธุรกิจของชาววันอังคารนั้นรื่นไหลนะครับที่จะนำมาซึ่งผลประโยชน์ผลรายได้รายรับอย่างต่อเนื่องแต่ก็ต้องทุ่มเทด้วยความเหน็ดเหนื่อยนะครับแล้วก็ทุกอย่างก็รื่นไหลเดินหน้าต่อไปด้วยความ มั่นคงคล่องตัวเรียกว่าไม่มีลิมิตนะครับในการที่จะสู่ความแข็งแรงแข็งแกร่งความเติบโตอย่างมั่นคงแต่ต้องทุ่มเททั้งพลังกายพลังใจนะครับก็เหน็ดเหนื่อยพอสมควรนะครับแต่ก็เหนื่อยแต่ก็คุ้มค่ากับความเติบโตนะครับที่การงานธุรกิจนั้นเดินหน้ารื่นไหลด้วยความคล่องตัวนะครับด้วยความสมดุล แล้วก็ไปต่อมานะครับ2ถ้วย นะครับพลังแห่งความรักความสามัคคีพลังแห่งมิตรไมตรีที่ดีนะครับก็มาเกื้อกูลเกื้อหนุนนะครับที่นำพาซึ่งความเจริญเติบโตในเรื่องการงานธุรกิจเดินหน้าที่จะนำมาซึ่งรายได้ผลประโยชน์นะครับคู่รักคู่ครองนะครับใครที่มีคู่รักคู่ครองก็ทั้งสองฝ่ายนะครับที่เป็นพลังของความเติบโตรุ่งเรืองในการที่จะดึงดูดในเรื่องของผลประโยชน์ผลรายได้รายรับเข้ามาอย่างมั่นคงนะครับก็เรียกว่าบารมีเท่าเทียมกันในการที่จะสร้างพลังดึงดูดรายได้รายรับเข้ามาอย่างมั่นคงนะครับหรือถ้าใคร ที่ มีคู่รักนะครับแต่ว่าทำงานธุรกิจเพียงฝ่ายเดียวก็ตามนะครับก็จะเป็นพลังเกื้อกูลเกื้อหนุนกันนะครับในการส่งเสริมดวงให้สู่ความเจริญเติบโตสู่ความสำเร็จนะครับเป็นดวงเสริมดวงให้สู่ความรุ่งเรืองในทิศทางที่ดีที่จะดึงดูดรายได้และรับผลประโยชน์เข้ามากับทรัพย์สินเงินทองสู่ความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์ นะครับ ก็ไปต่อมาเดอะซันนะครับก็ถือว่า ความเจริญรุ่งเรืองนะครับในหน้าที่การงานธุรกิจนะครับที่นำมาซึ่งชีวิตที่สดใส นะครับ ก็ได้รับการพัฒนาต่อเนื่องเดอะซันขึ้นมาก็ธุรกิจไม่ว่าจะเป็นตำแหน่งประจำหรือว่าจะเป็นธุรกิจส่วนตัวอะไรก็ตามนะครับได้รับพลังเกื้อกูลเกื้อหนุนในทิศทางที่ดีสังคมก็ส่งเสริมให้มีการพัฒนาไปในทิศทางที่ดียิ่งขึ้นนะครับหรือเพื่อนฝูงก็ได้รับพลังที่มีพลังมาเกื้อกูลเกื้อหนุนสนับสนุนสู่ความเติบโตรุ่งเรืองนะครับที่นำมาซึ่งธุรกิจการงานที่มีความสดใสก็รื่นไหลเดินหน้าต่อเนื่องสู่ความเติบโตไม่หยุดยั้งนะครับก็ไปสู่เส้นทางของความรุ่งเรืองสดใส ในธุรกิจการงานที่นำมาซึ่งผลประโยชน์ผลรายได้รายรับ นะครับแล้วก็8ถ้วยนะครับอะไรก่อนหน้านี้ถ้าไม่มีการเติมเต็มหรืออะไรก็ตามที่ทำให้เสียเวลาให้จมอยู่กับสถานการณ์นั้นหรืออยู่ในสถานการณ์ของการวังวนไม่เดินหน้าไปทิศทางที่สู่ความรุ่งเรืองนะครับก็จะออกจากสภาวะปัญหานั้นนะครับออกจากเส้นทางนั้นแล้วก็พัฒนาต่อไปสู่ความรุ่งเรืองรุ่งโรจน์ในความเติบโตนะครับหรือพลังจาก คนในครอบครัว จะเป็นพ่อแม่นะครับญาติพี่น้องก็เป็นพลังเกื้อกูลเกื้อหนุนในทิศทางที่ดีที่จะทำให้ ท่านนั้น สู่ความเติบโตหรือถ้าก่อนหน้านี้ในเรื่องเกี่ยวกับรถนะครับที่ อาจจะมีอุปสรรคปัญหาในการที่จะช่วยขับเคลื่อนในการงานธุรกิจของท่านนั้นก็จะทำการแก้ไขนะครับในทิศทางที่ดีที่จะส่งเสริมสนับสนุนการงานธุรกิจของท่านนั้นให้เดินหน้ารุดหน้าต่อไปในทิศทางที่รื่นไหลสู่อนาคตที่สดใสรุ่งเรืองนะครับเป็นพลังเกื้อกูลเกื้อหนุน7ถ้วยนะครับมีความคิดไอเดียมากมายนะครับในช่วงนี้ก็เป็นได้คัดออกมากับความเติบโตในการที่จะมาเริ่มต้นอะไรใหม่ๆนะครับสู่ความสำเร็จกับสิ่งที่ปรารถนาได้ในทิศทางที่ดี นะครับหรือมีไอเดียอะไรใหม่ๆมากมายในช่วงนี้นะครับที่จะนำมา พัฒนาทำให้ท่านออกจากสภาวะอะไรที่มัน จมอยู่กับที่หรืออะไรที่มันไม่เดินหน้าไม่คืบหน้านะครับก็ได้ทักษะใหม่ๆไอเดียดีๆความคิดหลากหลายนะครับมาพัฒนาส่งเสริมให้การงานธุรกิจของท่านหรือลูกน้องบริวารของท่านนะครับก็เป็นพลังเข้ามาเกื้อกูลสนับสนุนในทิศทางที่ดีให้ท่านนั้นขับเคลื่อนสู่ความเติบโตรุ่งเรือง ในทิศทางที่ดีอย่างต่อเนื่องไพ่ใบต่อมานะครับการรุกคืบหน้าสองไม้เท้านะครับการมองข้ามน้ำข้ามทะเล ข้าม ประเทศไปในการที่อยากขยายนะครับอาจจะมีโครงการอะไรที่วางแผนเอาไว้ที่จะขับเคลื่อนต่อไป นะครับที่จะไปสู่ของความเติบโตอาจจะเป็นเส้นทางใหม่ๆอาชีพใหม่ๆหรืออาจจะเป็น ต่อยอดกับธุรกิจเดิมธุรกิจเก่าหรือบางท่านก็จะมีการรอในเรื่องของหุ้นส่วนจากต่างถิ่นแดนไกลนะครับหรือจาก ต่างประเทศเข้ามาเกื้อกูลเกื้อหนุนสนับสนุน ในการที่จะร่วมหุ้นลงทุนขยับขยายเติบโตมากยิ่งขึ้นหรือบางท่านก็มีการเตรียมโครงการในเดือนสิงหาคมนี้นะครับจากวันอังคารนะครับอาจจะมีการเปิดรับสมัครบุคลากรใหม่อะไรเข้ามาเสริมเพิ่มเติมนะครับเพื่อเป็นแรงผลักดัน ให้การงานธุรกิจนั้นเดินหน้าเติบโตมากกว่าเดิม ไปต่อมานะครับ6ดาบนะครับก็จะต้องบางสถานการณ์บางท่านอาจจะต้องมีการเดินทางในเรื่องเกี่ยวกับการงานธุรกิจของท่านในช่วงนี้นะครับข้ามน้ำข้ามทะเลนะครับที่ไปดูแลการงานในต่างถิ่นต่างพื้นที่ก็ได้นะครับอาจจะโอกาสเดินทางถึงต่างประเทศที่จะเกิดขึ้นนะครับเพื่อไปจัดการเคลียร์กับปัญหาต่างๆไปเจรจาอะไรเพื่อให้เกิดข้อตกลงในทิศทาง ที่ดีนะครับหรืออาจจะเกี่ยวกับไปเจรจากับหุ้นส่วนในต่างถิ่นต่างพื้นที่นั่นเองในการที่จะร่วมหุ้นลงทุนเพราะว่า ในเรื่องของหุ้นส่วนนะครับที่ต้องการรับพลังสนับสนุนที่จะมา เกื้อกูลเกื้อหนุนในโครงการอะไรใหม่ๆที่จะขยับขยายนะครับจึงต้องเดินทางไปเจรจาไปคุยหาข้อตกลงกันเพื่อสร้างแนวทางที่จะมาร่วมหุ้นลงทุนที่จะให้มีการเดินหน้าพัฒนาสู่ความรุ่งเรืองต่อไปนะครับความเป็นเดอะซัน แล้วก็ไปใบต่อมานะครับ The Empress ความมั่นคงความแข็งแรงความแข็งแกร่งกับความสำเร็จที่เกิดขึ้นนะครับก็ใน ถ้าที่ผ่านมาบางท่านอาจจะมีสภาวะของเรียกว่า ก็มีความอ่อนแอหรือป่วยในเรื่องของเชิงธุรกิจนั่นเองนะครับที่อาจจะทำให้ธุรกิจไม่รุดหน้าไปในทิศทางที่ดีที่ควร นะครับแต่ท่านออกจากสภาวะนั้นแล้วก็มาสู่ความแข็งแรงแข็งแกร่งมั่นคงต่อไปนะครับความเป็น The Empress ไม่ว่า จะเป็น บางทีในเรื่องของตำแหน่งประจำที่จะรับการพิจารณาเลื่อนด้วยความเมตตาปราณีของผู้หลักผู้ใหญ่นะครับเลื่อนระดับความเติบโตมากยิ่งขึ้นเพิ่มเงินเดือนระดับเงินเดือนขึ้นมาความเติบโตมากกว่าเดิมนะครับหรือธุรกิจส่วนตัวก็มีการเติบโตขยับขยาย ผลทางเกษตรกรรมนะครับก็ผลผลิตออกมาในทิศทางที่เติบโตรุ่งเรืองมากกว่าที่ผ่านมานะครับก็สู่ความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์กับความสำเร็จที่จะเกิดขึ้น ให้กับผู้ที่เกิดวันอังคารนะครับแล้วก็ไพ่ใบต่อมานะครับใบที่9 3ดาบ นะครับอาจจะมีสภาวะอะไรก็มากดดันนะครับที่เป็น ปัญหาที่เป็นตัวถ่วงของการที่จะไปสู่ของความเจริญเติบโต ที่ดีกว่าเดิมนะครับอันนี้อาจจะมีเข้ามาเป็นพลังกดดันให้กับชาววันอังคารในช่วงนี้นะครับแม้จะมีชีวิตที่สดใสรุ่งเรือง สู่ความเติบโตการได้พัฒนาอย่างต่อเนื่องในทิศทางที่ดีนะครับไม่ว่าทุกสถานการณ์ใดของใครก็ตามแม้การงานธุรกิจจะมีความเติบโตมั่นคงอย่างต่อเนื่องก็ตามแต่ก็ย่อมจะมีอุปสรรคปัญหาเข้ามาให้ต้องแก้ไขต้องจัดการนะครับแต่ท่านก็สามารถรับมือได้ในทิศทางที่ดีนะครับที่ท่าน มีศักยภาพสูงที่ทุ่มเททั้งกายใจนะครับในการแก้ไขคลี่คลายสถานการณ์ต่างๆอาจจะมีปัญหาเข้ามาบั่นทอนหรืออาจจะมีปัญหากับเพื่อนร่วมงานในที่ทำงานอะไรก็ตามนะครับที่จะมีเข้ามาทำให้เป็นอุปสรรคปัญหาในเส้นทางของการงานธุรกิจของท่านที่จะไปสู่ความเติบโตรุ่งเรืองนะครับแต่ท่านจะมีไอเดียดีๆมีทักษะอะไรนะครับในการที่จะทำให้ออกจากสภาวะนั้นนะครับแล้วก็คลี่คลายได้ในทิศทางที่ดีแล้วก็ไปสู่ความสำเร็จที่ได้จะเริ่มฉลองเกิดขึ้นนะครับ3ถ้วยนะครับในไพ่ใต้สำรับนะครับที่ทุกสถานการณ์ต่างๆทุกการร่วมมือทุกโครงการใดๆก็ตามร่วมหุ้นกับผู้หนึ่งผู้ใดก็ตามหรือหลายองค์กรนะครับก็จะเกิดความสำเร็จสมหวังสมปรารถนาได้ในทิศทางที่ดีนะครับเมื่อสถานการณ์ต่างๆได้รับการแก้ไขเยียวยาออกไปนะครับอะไรที่เป็นอุปสรรคปัญหานั้นนะครับก็จะได้ สู่ความเติบโตรุ่งเรืองกับความสำเร็จนะครับและก็ สิ่งที่ จะมากัดขวางความมีโชคมีลาภในหน้าที่การงานก็คือสถานการณ์ของความไม่แน่ชัดไม่แน่ใจหรือสถานการณ์ของการที่อะไรไม่กระจ่างชัดอันนี้ก็ต้องระมัดระวังนะครับที่อาจจะทำให้ ชาววันอังคารอาจจะต้องเสริมศักยภาพของตัวเองเข้ามาให้มีรู้กระจ่างมากยิ่งขึ้นนะครับอาจจะ ศึกษาหาเทคนิคไอเดียอะไรใหม่ๆเข้ามานะครับเพื่อพัฒนา ในเรื่องของการงานที่อะไรที่เป็นตัวถ่วงให้เกิดการชักช้าให้มีการลังเลนะครับก็จะทำให้ท่านนั้นเรียนรู้อะไรเพื่อกระจ่างชัดมากยิ่งขึ้นเพื่อขับเคลื่อนการงานธุรกิจของท่านให้เดินหน้าต่อไป อย่างรวดเร็วกับความเติบโตออกจากสภาวะอะไรที่มันยังคลุมเครือหรืออะไรที่แอบแฝง ยังไม่กระจ่างอะไรที่ยังซ่อนเร้นอยู่นะครับแล้วก็ไพ่ใบต่อมาใต้สำรับนะครับก็รู้จักยืดหยุ่น ราชินีถือดาบนะครับท่านจะสามารถฟันฝ่าปัญหาต่างๆได้ในทิศทางที่ดีออกจากสภาวะของความอ่อนแอความเสียหายไปสู่ของความเติบโตรุ่งเรืองความแข็งแกร่งได้ในทิศทางที่ดีรู้จักการผ่อนคลายรู้จักยืดหยุ่นรู้จักความคิดเห็นของผู้อื่นเข้ามาข้อคิดของผู้อื่นแนวคิดของผู้อื่นนะครับที่จะนำมาผสมผสานกับความรู้ความเชื่อมั่นความสามารถของตัวเองก็จะทำให้นำพา อะไรที่มันทำให้เกิดการชักช้าล่าช้าเป็นตัวตวง ให้ ที่จะไปสู่ของความเติบโตรุ่งเรืองอย่างที่ปรารถนานั้นทำให้มีการล่าช้านั้นจะได้รับการแก้ไขเยียวยานะครับแก้ไขออกไปกับปัญหาต่างๆเหล่านั้นอะไรที่มันบั่นทอนนะครับจะได้รับการเยียวยาออกไปมูฟออกจากสภาวะนั้นได้ในทิศทางที่ดีนะครับแล้วก็ ลื่นไหลต่อไปกับสู่ความเจริญเติบโตรุ่งเรืองในการงานธุรกิจที่จะนำมาซึ่งความ มั่งคั่งอุดมสมบูรณ์ต่างทรัพย์สินเงินทองนะครับที่เข้ามาเกื้อกูลอย่างมั่นคงต่อเนื่องในทิศทางที่ รุ่งเรืองนะครับทีนี้มาดูในเรื่องของการเงินบ้างนะครับของชาววันอังคารนะครับในช่วงเดือนสิงหาคมนี้นะครับว่าการเงินจะมีความแข็งแรงแข็งแกร่งแค่ไหนต้องระมัดระวังอะไรบ้างหรือเปล่าในเรื่องของการเงิน ในช่วงเดือนสิงหาคมนี้นะครับของผู้ที่เกิดวันอังคารนะครับ8ไม้เท้านะครับการเงินที่ได้รับการพัฒนาเปลี่ยนแปลงต่อเนื่องในทิศทางที่ดียิ่งขึ้นเงินหลั่งไหลเข้ามาอย่างรวดเร็วนะครับเงินตราจากต่างประเทศก็มีเข้ามาหรือธุรกิจต่างๆที่เข้ามากับออเดอร์มากมายนะครับก็ดึงดูดเงินเข้ามาอย่างต่อเนื่องด้วยความคล่องตัวคนที่ว่างงานอยู่นะครับที่จะได้มีงานทำนะครับแล้วก็ ไปสู่กองทิศทางของการเงินนะครับที่จะมีรายได้รายรับหลั่งไหลเข้ามาอย่างต่อเนื่องนะครับที่เกิดจากความสำเร็จในหน้าที่การงานหลายๆ ก็หลายๆโครงการนะครับที่บางทีไปร่วมหุ้นกับหลายๆองค์กรนะครับที่จะทำให้มีธุรกิจ ที่ดึงดูดเงินเข้ามามากมายนะครับการขยับขยายอะไรก็ตามเส้นทางใหม่ๆการพัฒนาการเงินนะครับที่ เดินหน้าอย่างรวดเร็วนะครับเข้ามาเพราะมีออเดอร์เข้ามามากมายหรือการใช้บริการอะไรต่างๆนะครับหรือบางทีก็มีการขยับขยายกับชาวต่าง ทำธุรกิจกับชาวต่างชาตินะครับก็เป็นการเติบโตมากยิ่งขึ้นธุรกิจสื่อสารออนไลน์นะครับที่ดึงดูดเงินเข้ามาอย่างรวดเร็วนะครับช่วงนี้ก็ทำให้เงินตราทั้งในประเทศและต่างประเทศเข้ามาเกื้อกูลเกื้อหนุนกับชาววันอังคารอย่างต่อเนื่องในทิศทางที่มั่นคงนะครับและก็หนึ่งถ้วยนะครับเส้นทางทางการเงินที่มาจากพลังแห่งเสน่หานะครับเข้ามาเกื้อกูลเกื้อหนุนให้กับชาววันอังคารนะครับบางท่านนั้นถูกต้องเสน่ห์นะครับด้วยพลังแห่งความเมตตากรุณาปราณีนะครับในเชิงผู้ใหญ่กับเด็กที่มีความเคารพมีให้ความศรัทธาหรือมีความถูกชะตาต้องใจนะครับที่อาจจะมีเกี่ยวกับผลประโยชน์ที่มอบมาให้ด้วยเงินก้อนโตๆหรือเกี่ยวกับบ้านกับรถได้ด้วยนะครับซึ่งไม่จำเป็นเกี่ยวกับ พลังความรักใคร่ในเชิงชู้สาวอย่างเดียวนะครับก็เป็นพลังที่ดีนะครับที่จะทำให้ได้เงินก้อนโตๆไพ่ใบนี้ขึ้นมานะครับทิศทางของการเงินที่มาจากความมีพลังแห่งเสน่หาความรักความเมตตาปราณีเข้ามาเกื้อกูลส่งเสริมนะครับซึ่งส่วนมากจะได้รับนะครับกับเงินที่เข้ามา ดูแลให้ได้รับเป็นที่พึงพอใจนะครับซึ่งอาจจะนอกเหนือจากความสำเร็จของการงานอาชีพนะครับที่เข้ามาเติมเต็ม แต่ก็ สองไม้เท้านะครับการรอคอยเงินจากหุ้นส่วนจากต่างประเทศนะครับหรือต่างถิ่นต่างพื้นที่ที่รอการมาร่วมหุ้นลงทุนนะครับก็จะเข้ามาเติมเต็มให้กับชาววันอังคารได้ในทิศทางที่ดีนะครับ หรือธุรกิจสื่อสารออนไลน์นะครับที่มีการดึงดูดเงินเข้ามานะครับ แล้วก็ การเงินที่หลั่งไหลเข้ามาอย่างคล่องตัวนะครับเพราะความสำเร็จการงานเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องในทิศทางที่ดีนะครับธุรกิจที่เกี่ยวกับเงินหมุนนะครับก็เป็นเงินที่ดึงดูดผลประโยชน์ดอกเบี้ยอะไรเข้ามาอย่างคล่องตัวในทิศทางที่ดีเข้ามาอย่างต่อเนื่องไม่มีลิมิตจำกัดนะครับก็รื่นไหลอย่างต่อเนื่องเข้ามากับการเงินหรือใครที่รอในเรื่องของการ ขออนุมัติสินเชื่อทางการเงินนะครับที่จะนำมาลงทุนก็จะได้รับการอนุมัติในเดือนสิงหาคมนี้นะครับที่จะทำได้รับโอกาสได้รับอนุญาตให้ท่านได้เป็นหนี้กับสถาบันการเงินนะครับที่จะนำเงินก้อนนะครับมาลงทุนในการที่ขับเคลื่อนการงานธุรกิจของท่านต่อไปได้ด้วยเช่นกันที่จะมี เข้ามานะครับของชาววันอังคาร แล้วก็ไปใบที่ 5 ขึ้นมานะครับความมั่นคงทางการเงินนะครับ The Emperor นะครับก็อย่างที่กล่าวนะครับเงินตราจากต่างประเทศก็ดึงดูดเข้ามาได้ด้วยนะครับบางคนที่ทำธุรกิจกับชาวต่างชาติหรือไปลงทุนในต่างประเทศทำธุรกิจส่วนตัวหรือบางคนก็ไปรับตำแหน่งในต่างประเทศอะไรก็ตามที่มีเข้ามากับเงินตราจากต่างประเทศแล้วก็ทั้งเงินในประเทศนะครับก็เข้ามาอย่างมั่นคงในทิศทางที่ดีให้กับผู้ที่เกิด วันอังคารนะครับแล้วก็บางทีเส้นทางกับ เงินก้อนใหญ่ๆก้อนโตๆนะครับที่เข้ามาเติมเต็มไปไทยสำรับ1เหรียญนะครับบางทีก็เป็นโครงการใหญ่ๆนะครับในเรื่องของเชิงธุรกิจที่เข้ามาอย่างรวดเร็วนะครับที่เข้ามาเติมเต็มและก็บางทีก็เป็นโครงการที่อยู่ในต่างประเทศได้ด้วยนะครับของบางท่านโครงการใหญ่ๆนะครับที่จะคว้าโอกาสนั้นเข้ามาที่จะดึงดูดผลประโยชน์ผลรายได้ได้รับเข้ามาค่อนข้างใหญ่นะครับทั้งที่มาจากพลังเสน่หานะครับสำหรับบางคนนะครับแล้วก็พลังของการงานโครงการใหญ่ๆสำคัญที่สร้างผลประโยชน์ผลรายได้รายรับอย่างมากมายสำหรับบางคนนะครับหรือทั้งสองอย่างนี้ที่เกิดขึ้นในคนเดียวกันก็ได้นะครับที่มีทั้งเงินก้อนโตๆบ้าน เงิน บ้านหรือเกี่ยวกับรถนะครับเข้ามาเติมเต็มด้วยพลังแห่งเสน่หาความพึงพอใจหรือมาจากโครงการใหญ่ๆงานธุรกิจสำคัญสำคัญนะครับที่จะดึงดูดเงินเข้ามาพร้อมกันก็ได้สำหรับบางท่านนะครับหรือบางท่านก็มีอย่างใดอย่างหนึ่งนะครับเข้ามาเติมเต็มเงินโชคลาภแบบพลุกๆถูกหวยรวยเบอร์นะครับถูกรางวัลใหญ่ๆนะครับที่เข้ามาเติมเต็มในช่วงนี้นะครับแล้วก็ความสำเร็จหลายๆเส้นทางการเงินที่หลั่งไหลเข้ามานะครับก็ที่กล่าวมานะครับการสำเร็จในหน้าที่การงาน หลายๆกลุ่มหลายๆองค์กรที่ร่วมกับผู้อื่นนะครับที่สร้างผลกำไรผลประโยชน์เกิดขึ้นก็มีผลส่วนแบ่ง กับผลกำไรนั้นเข้ามาเติมเต็มนะครับหรือในเรื่องของเปอร์เซ็นต์ค่าคอมมิชชั่นอะไรที่จะเข้ามาก็อย่างที่กล่าวนะครับโครงการใหญ่ๆนะครับที่ไพ่ใต้สำรับอีกใบหนึ่งนะครับที่ขึ้นมาในเรื่องของการเงินการทุ่มเทในการคว้าโอกาสอาจจะมีการประมูลอะไรได้ออกมานะครับในเรื่องโครงการใหญ่ๆสำคัญที่บอกแล้วที่จะบอกว่า โครงการที่จะสร้างผลประโยชน์ต่างทรัพย์สินเงินทองกำไรเข้ามามากมายซึ่งอาจจะเป็นองค์โครงการที่อยู่ในต่างประเทศได้ด้วยสำหรับบางท่านนะครับที่ทำให้ท่านนั้นได้มีเงินเหลือเก็บเหลือใช้เหลือเก็บออมต่อไปกับผลประโยชน์ได้รับต่อไปที่จะมีเข้ามากับโครงการใหญ่ๆสำคัญแต่ท่านต้องทุ่มเทพอสมควรนะครับและก็จะได้รับโอกาสดีๆนะครับในเรื่องของการต้องระมัดระวังทางการเงินนั้นไม่มีไพ่ต้องระมัดระวังนะครับในช่วงเดือนสิงหาคมนี้ของผู้ที่เกิดวันอังคารนะครับมีแต่เงินหลั่งไหลเข้ามานะครับและก็มีสภาวะของบางท่านเท่านั้นที่ท่านจะได้เป็นหนี้กับการยื่นเงินขอสินเชื่อทางสถาบันการเงินนะครับแต่ก็ได้เงินมาลงทุนเท่านั้นไม่ใช่เงินจะ นำเงินมาใช้จ่ายแบบสุรุ่ยสุร่ายนะครับนำเงินมาพัฒนาในเรื่องของการงานธุรกิจของท่านที่จะมีความเติบโตมั่นคงต่อเนื่องมีการขยับขยายอาณาเขตไปสู่ความ เติบโตถึงระดับต่างชาตินะครับที่พัฒนาอย่างรวดเร็วที่จะดึงดูดเงินผลประโยชน์เข้ามากับผลกำไรผลได้รับรายได้ต่อไปแม้จะเป็นหนี้ก็ตามนะครับแต่ก็เป็นหนี้เพื่อมาสร้างผลประโยชน์ผลกำไรนั่นเองนะครับทีนี้มาดูในเรื่องของความรักความสัมพันธ์บ้างนะครับของผู้ที่เกิดวันอังคารนะครับการ ที่จะมีความรักในช่วงเดือนสิงหาคมนี้ของชาววันอังคารจะเป็นไปในรูปแบบใดนะครับ เจ็ดไม้เท้าเช่นกันเหมือนในเรื่องของ ไปใต้สำรับในเรื่องการเงินนะครับ การทุ่มเทนะครับเพียรพยายามกับสถานการณ์ของความรักของคนโสดบางคนนะครับที่อาจจะต้องทุ่มเทนะครับในการที่จะต่อสู้ฝ่าฟันกับสถานการณ์ของความรักความพึงพอใจนะครับ หรือคู่รักคู่สัมพันธ์บางทีอาจจะมีบางท่านนะครับที่อาจจะเหมือนรู้สึกว่าทุ่มเทกับสถานการณ์ของการดูแลความรักให้มีความมั่นคงนั้นเหมือนกับพยายามอยู่ฝ่ายเดียวแต่อาจจะรู้สึกท้อไปบ้างล้าไปบ้างนะครับแต่ก็ไม่หวั่นไหวพร้อมที่จะสู้ต่อไปพร้อมแต่จะดูแลอย่างมีคุณค่า7เหรียญนะครับก็ใส่ใจนะครับในรายละเอียด ในความรักความสัมพันธ์ที่มีความมั่นคงอย่างต่อเนื่องนะครับก็ไม่ได้ปล่อยวางนะครับแม้จะเหน็ดจะเหนื่อยจะล้าก็ตามก็พร้อมจะดูแลนะครับแล้วก็เกิดความสมดุลเต็มเปอร์เซ็นต์นะครับความรักความสัมพันธ์ที่รับการดูแลอย่างสมดุลเกิดความเหมาะสมก็นำมาซึ่งความสุขให้เกิดขึ้น อย่างคู่ควรอย่างสมดุลนะครับ แล้วก็ The Devil นะครับบางคู่ก็มีการทุ่มเท ใจใส่ด้วยความคลั่งไคล้ในช่วงเดือนสิงหาคมนี้นะครับที่เติมเต็มพลังเสน่หาแห่งความรักความชุ่มฉ่ำเข้าหากันนะครับก็ทำให้ความรักความสัมพันธ์ได้รับการดูแลอย่างมั่นคงของคู่รักหรือคนคบก็ตามและก็ The Lover นะครับการที่รู้จัก จับไม้จับมือสบตากันด้วยความรู้สึกดีๆมีพลังแห่งเสน่หานะครับก็ทำให้ความรักความสัมพันธ์นั้นมีความมั่นคงในทิศทางที่ดีนะครับภายใต้สำรับก็ยกระดับความเติบโตในความรักความสัมพันธ์อย่างมีคุณค่านะครับแล้วก็เดินหน้าต่อไปอย่างต่อเนื่องนะครับ ด้วยความใส่ใจอย่างมีคุณค่านั้นไม่ว่าอะไรจะเข้ามาเป็นอุปสรรคปัญหาในความรักความสัมพันธ์ก็ตามนะครับจะเข้ามาบั่นทอนต่อความรู้สึกความเจ็บปวดแค่ไหนก็ตามก็จะได้รับการตัดจบแก้ไขได้ในทิศทางที่ดีนะครับแล้วก็ไปสู่ของความมั่นคงความเป็นเสถียรกับความรักที่ได้รับการดูแลใจใส่ในทิศทางที่ดีที่ทำให้ความรักความสัมพันธ์นั้นเดินหน้าพัฒนาต่อไปในทิศทางที่ดีสำหรับบางคู่นะครับที่ก่อนหน้านี้อาจจะมีปัญหากระต้อนกระเต้นล้มลุกคลุกคลานบ้างนะครับที่ทำให้ ท่านนั้นเจอกับสภาวะทำให้บาดเจ็บทางกายใจได้เช่นกันก่อนหน้านี้นะครับก็จะมีการ ยกระดับความเติบโตด้วยความใส่ใจนะครับก็กลับมาเป็นพ่อบ้านแม่บ้านที่ดีนะครับที่จะมีความมั่นคงเอาใจใส่นะครับไม่ว่าผู้หญิงผู้ชายก็ตามที่จะดูแลความรักความสัมพันธ์ให้เป็นไปในทิศทางที่เหมาะสมพึงพอใจนะครับเป็นพ่อบ้านแม่บ้านที่ดีที่พลิกสถานการณ์อะไรที่เกิดกระต้อนกระเต้นนั้นมา เอาความ ใส่ใจซึ่งกันและกันยกระดับความเติบโตอย่างมีคุณค่าก็ทำให้มีความเป็นเสถียรในความรักความสัมพันธ์อย่างมั่นคงต่อเนื่องนะครับ ก็ได้รับการพัฒนาไปในทิศทางที่ดีส่วนคู่ที่ไม่มีปัญหาอะไรนะครับความรักความสัมพันธ์ก็ได้รับการดูแลนะครับก็จูงไม้จูงมือ โอบกอดกันด้วยความรู้สึกคุยสบตากันด้วยความอย่างมีคุณค่าอย่างต่อเนื่องในทิศทางที่ดีนะครับก็ส่งเสริมให้ความรักความสัมพันธ์นั้นมีความมั่นคงอย่างต่อเนื่องเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดียิ่งขึ้นอย่างต่อเนื่องไม่หยุดยั้งนั่นเองนะครับสำหรับคู่ที่ไม่มีปัญหานะครับหรือคนคบก็ตาม นะครับส่วนคนโสดนะครับคนโสดช่วงนี้บางคนนั้นก็บางคนก็ อย่างที่กล่าวนะครับบางทีเจอรักที่อาจจะเจอในต่างถิ่นพื้นที่ได้เช่นกันนะครับมีการเดินทางและพบรักในต่างถิ่นต่างพื้นที่อาจจะต้องใช้ความพยายามสักหน่อยในการที่จะให้เกิดความรักความสมหวังให้เกิดขึ้นนะครับก็จะเกิดความสำเร็จได้ถ้าไม่ย่อท้อไม่หวั่นไหวนะครับความรักจะได้รับการเปลี่ยนแปลงต่อไปในทิศทางที่ดีอย่างต่อเนื่องนะครับด้วยความเอาใจใส่ด้วยการทุ่มเทแล้วก็ทำให้เกิดความรักความสัมพันธ์มั่นคงไปสู่ของการใช้ชีวิตในอนาคตที่จะเป็นคู่ชีวิตกันต่อไปได้เช่นกันนะครับส่วน บางคนก็อาจจะมีการเพ่งพินิจนะครับที่อยากจะยกระดับความเป็นเพื่อนนะครับให้เกิดความรักความสัมพันธ์ขึ้นมาแบบชู้สาวนะครับที่อาจจะเติมพลังแห่งเสน่หาที่เปลี่ยนจากความเป็นเพื่อนมาเติมพลังเสน่หาความรักความสัมพันธ์แบบชู้สาวเข้ามาด้วยนะครับก็ทำให้ความรักความสัมพันธ์นั้นพัฒนาไปสู่ของการเป็นคู่รักต่อไปได้ในทิศทางที่ดีนะครับนี่ก็คือสถานการณ์ต่างๆนะครับของผู้ที่เกิดวันอังคารนะครับในเรื่องของการงานการเงินและก็ความรักโดยพอประมาณนี้นะครับในเดือนสิงหาคมนี้ก็ขอให้ชาววันอังคารทุกท่านมีความสุขสดใส มั่งคั่งอุดมสมบูรณ์มีรักมีครอบครัวที่อบอุ่นนะครับขอบคุณครับ